แสงเล็กๆ ในห้องพักฟื้น อารีนั่งอยู่บนเตียงในห้องพักฟื้นของโรงพยาบาล เธอทอดสายตามองออกไปนอกหน้าต่างอย่างไร้จุดหมาย ก่อนจะถอนหายใจยาว เฮ้อ ไม่รู้เมื่อไหร่จะได้ออกจากโรงพยาบาลสักที รู้สึกเหมือนชีวิตติดอยู่ที่นี่ ประตูห้องค่อยๆ เปิดออกคีตะ เพื่อนของเธอเดินเข้ามา พร้อมรอยยิ้มบางๆ เขาวางช่อดอกไม้เล็กๆ ลงบนโต๊ะข้างเตียง ก็เพราะร่างกายมันอ่อนแอไง เลยอยากให้เธอได้พักบ้าง คีตาหันมาสบตา เพื่อนรักของเขา แววตาของเขาเต็มไปด้วยความห่วงใยและเข้าใจ ไม่ใช่แค่ร่างกายแต่ใจด้วย อารีก้มหน้าลงมองมือของตัวเองที่ประสานกันอยู่บนตัก น้ำเสียงของเธอสั่นเครือ แต่ฉันกลัวกลัวว่าถ้าออกไปจะไม่มีแรงกลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมอีกแล้ว ไม่มีใครกลับไปเหมือนเดิมหรอก คีตาพูดด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น ทุกวันคือการเริ่มต้นใหม่ทั้งนั้น เธอแค่ต้องเชื่อว่าแม้จะก้าวช้า แต่ก็ยังเดินไปข้างหน้าได้ อารีเงยหน้าขึ้นแต่แววตาของเธอยังคงเต็มไปด้วยคำถามและความกังวล แล้วถ้าวันหนึ่ง ฉันหายไม่ทันเวลาล่ะ คีตายิ้มอย่างอ่อนโยน เวลาของเรามีจำกัดจริง แต่สิ่งสำคัญไม่ใช่ว่าเหลือกี่วัน แต่คือเราจะใช้วันเหล่านั้นยังไง อารีนิ่ง ฟังคำพูดของเพื่อน ค่อยๆ ซึมลึกลงไปในใจ ฟังแล้วเหมือนง่าย แต่ทำยากนะ คีตาพยักหน้ารับ ก็เพราะมันยากนี่แหละ ถึงเรียกว่าความหมายของชีวิตการยิ้มในวันที่เจ็บปวด การขอบคุณในวันที่ยังหายใจอยู่ นั่นแหละ คือของขวัญที่แท้จริง หยดน้ำตาค่อยๆ ไหลลงมาอาบแก้มของอารี แต่มันคือน้ำตาแห่งความซาบซึ้งใจ ขอบใจนะ ที่มาอยู่ตรงนี้อย่างน้อย ฉันก็ไม่ต้องต่อสู้คนเดียว ขีดตะกุมมือของอารีไว้แน่น เธอไม่เคยอยู่คนเดียวเลย จำไว้แค่หัวใจ ยังเต้นแสงเล็กๆ ก็ยังส่องอยู่เสมอ แสงแดดยามบ่ายที่ส่องผ่านหน้าต่างเข้ามา ดูเหมือนจะสว่างและอบอุ่นกว่าเดิม